สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีเนื่องจากเป็นวันหยุดอยากจะมอบของขวัญเป็นบัตรคอนเสิร์ตไปดูอัสนีวสันต์คอนเสิร์ต ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง นี่
ว่าเธอมีความหมายเพียงใด
สายร็อกเตรียมตัววอร์มนิ้วให้พร้อมนะ
ค่ะ บริษัทนี้กรุงคอนเน็กจำกัดจัดคอนเสิร์ตศิลปินร็อกตำนานจิ๊กโก๋อกหักครองใจวัยรุ่นยุค เก้าสิบกลับมาอีกครั้งในอัสนีและวสันต์คอนเสิร์ต
อืม
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง
อืม
เปิดแสดงวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกเจ็ด นี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
ปีนี้ได้ข่าวว่าพี่ป้อมกับพี่โต๊ะมีความในใจ
ใช่ ไม่รู้อยากบอกอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นชวนไปฟังพร้อมกันกับที่สุดแห่งการเล่นสดร้องสด เสิร์ฟความมันแบบ non-stop จัดเต็มทั้งเวทีแสงสีเสียงชุดใหญ่ และปีนี้พิเศษยิ่งขึ้นกับการเปิดตัวเพลงใหม่ที่จะร้องบนเวทีใหญ่เป็นครั้งแรก
มีแขกไหม
มีค่ะ มีแขกรับเชิญ ทาทายัง นัทมีเรีย อ้อมสุนิสาสุขบุญสังอย่างนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมจะจำได้ว่าปีที่แล้ววันเปิดขายบัตรปรากฏการณ์โซเอาภายในสามสิบนาทีปีนี้ผมต้องมาบอก
ก็เลยไม่อยากจะให้พลาดกันนะคะ เตรียมไปกดบัตรกันได้พรุ่งนี้นะคะ สาม มีนาคมตั้งแต่ สิบ โมงเช้าเป็นต้นไป
สามมีนาคมพรุ่งนี้สิบโมงเช้าเป็นต้นไป
บัตรราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองพัน บาท สามพัน สี่พัน สี่พันห้าร้อย และ หกพัน บาท
ที่
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ค่ะ
อ่า ท่านผู้ชม ที่ติดตามรายการอยู่ขณะนี้แสดงความเห็นตามปกติเลย และเราจะมอบบัตรไปชม อัสนีและวสันต์คอนเสิร์ตฉันเคยบอกกับเธอหรือยังห้าท่าน ท่านละสองใบ มูลค่าใบละ หกพัน บาท
ราคาสูงสุดเลยค่ะ
ก็แปลว่าท่านหนึ่งก็จะได้ หมื่นสองพัน อ่ะ
ใช่ค่ะ
ห้าท่านท่านละสองใบ แสดงความเห็นตามปกติเลยเรื่องอะไรก็ได้ ให้วงเล็บว่า อะไรดี ฉันเคยบอกกับเธอหรือยังนี่แหละ ท่านผู้ชมนึกไม่ออกบอกตรงนี้เลย ห้าท่านนะ
ค่ะ
เหมือนเช่นเคย อย่าลืมพรุ่งนี้สิบโมงเช้า
ไปกด